คนหลวงพ่อมีพี่น้อง ด้วยกันทั้งหมด7 คน ตามว่าตามไม่จริงเนี่ย7 8 9ผู้ตายยังแต่เป็นยังหนุ่มก็มีตายไป2และยังเหลืออยู่ร่วมกัน7 คน บาดนี้ก็ยังเหลืออยู่2
อาม่าดูอะไรอยู่คะ
อาม่ากำลังฟังเทศน์หลวงพ่ออินทร์
หลวงตาอินทร์ถวายคือใครคะ
เขยิบเข้ามานี่สิ เดี๋ยวอาม่าจะเล่าให้ฟัง
จะกล่าวถึงองค์อินปิ่นพิภพ นำมานพเทพบุตรมา ถวาย ให้แม่ชีผู้ทรงศีล ถิ่นผู้ไทย จุดมุ่งหมายเพื่อจะเกิดกำเนิดเนื้อชน ท่านจึงแจ้งแห่งตระกูลสัมมาทิฏฐิ ไปจุติกับแม่จอมแก้วจะเป็นผล จากได้บวชสืบธรรมดำรงตน สร้างกุศล ตามรอยบาทพระศาสนา
ย้อนกลับไปเมื่อ 80 ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2488 คุณพ่อแดงและคุณแม่จอมแก้วแห่งครอบครัวผิวขำ ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าภูไทย ได้กำเนิดบุตรคนที่ 6 ขึ้น โดยมีคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ เป็นผู้ตั้งชื่อให้บุตรชายผู้ที่เกิดใหม่คนนี้นามว่า อินทวาย ในสมัยวัยเยาว์ องค์หลวงพ่ออินทวาย ท่านเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรช่วยเหลือการงานของพ่อแม่อยู่เสมอ มีความละเอียดรอบคอบ และรู้จักเก็บหอมรอมริบ จนสามารถซื้อชุดลูกเสือได้ครบทั้งชุด ด้วยเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง จากการเก็บมะนาวและไข่ไก่ไปขาย นอกจากนี้ท่านยังมีนิสัยเป็นผู้นำที่ดี เป็นคนเรียบร้อย ใจเย็น สุขุม และรักความยุติธรรม และมีอุปนิสัยที่เด่นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การไม่ยินดีกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตระกูลผิวขำเป็นตระกูลแห่งสัมมาทิฏฐิ โยมปู่โยมย่ายังเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์อย่างใกล้ชิด ทำให้หลวงพ่อได้ซึมซับนิสัยใฝ่ในธรรมตั้งแต่เด็กๆ ท่านก็ได้มีโอกาสฝึกตนเองด้วยการภาวนารักษาศีลแปด และเป็นเด็กเพียงคนเดียวที่สามารถรักษาศีลได้เหมือนผู้ใหญ่ และปฏิบัติได้สำเร็จสมความตั้งใจ ในปีพุทธศักราช 2500 ขณะนั้นหลวงพ่ออายุได้ 11 ปี เรียนจบชั้นป.4 พอดี โยมพ่อและโยมแม่ได้เอ่ยปากอยากให้ท่านบวช และท่านก็ตอบรับคำบวช
ท่านก็บอกว่าง่าย บอกให้บวชก็บวช บวชทำไมบวชเพื่อเอาบุญ แล้วบวชปุ๊บก็ไปอยู่กับหลวงปู่ล่าเลย แต่ไปอยู่กับหลวงปู่ล่าเนี่ยท่านร้องไห้ทุกวันเลย หลวงปู่ล่าถามว่าร้องไห้ทำไมคิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ ท่านบอกคิดถึงทำไมเห็นหลังคาเรือนอยู่นั่นเห็นไหม เห็นไหมอยู่ไปเมื่อไหร่ลงไปเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ตรงนั้น แล้วหลวงปู่ล่าก็มีความภาคเพียรคือเดินจากห้วยทรายเนี่ยไปถึงมุกดาหาร ไปซื้อหนังสือมาให้ท่านอาจารย์อ่าน แล้วก็ท่องได้หมดนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนะทั้งวันเนี่ยไม่มีอะไรทำ
สามเณรอินเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและท่องจำหนังสือได้จนขึ้นใจ จนสามารถจดจำและสวดพระปาติโมกข์ได้ตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณร เมื่อได้อายุครบอุปสมบทในปีพุทธศักราช 2508 ท่านจึงเข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีหลวงปู่คำ คัมภีรญาโณเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้ฉายาว่าสันตุสสโก ซึ่งหมายถึงผู้มักน้อย สันโดษ ครูบาอินในขณะนั้นได้ศึกษากับหลวงปู่ล่าที่ภูจ้อก้อต่อเป็นเวลา1 พรรษา จึงได้ติดตามหลวงปู่จามมหาปุญโญซึ่งเป็นหลวงอาของท่านขึ้นไปธุดงค์ยังจังหวัดเชียงใหม่ และอยู่จำพรรษากับหลวงปู่แหวนสุจินโนณวัดดอยแม่ปัง และนี่นับเป็นครั้งแรกที่ท่านได้เจริญภาวนาจนจิตใจได้รับความสงบอย่างลึกซึ้ง หลังจากกลับจากเชียงใหม่แล้ว หลวงพ่อได้เดินทางไปศึกษาหาครูบาอาจารย์อีกหลายรูป จนเรียกได้ว่าหลวงพ่อเป็นนักล่าครูบาอาจารย์ก็ว่าได้ จนกระทั่งเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2512 ท่านได้เข้าไปกราบเพื่อขอศึกษากับองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาด ท่านจึงได้ศึกษา และจำพรรษาที่วัดป่าบ้านตาด ยาวมานับตั้งแต่นั้น หลวงพ่อได้รับความเมตตาอย่างสูงจากองค์หลวงตาพระมหาบัวในการอบรมสั่งสอนและปฏิบัติภาวนาและปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติ ท่านได้ทำหน้าที่สำคัญสำคัญในวัดป่าบ้านตาดเป็นจำนวนมาก จนอาจเปรียบเสมือนเป็นแม่บ้านของวัดป่าบ้านตาดก็ว่าได้
คือผมเข้ามาอยู่ในวัดป่าบ้านตาด แต่ปี 22 ซึ่งหลวงพ่ออินมาอยู่ก่อนแล้วหลายปี ก็ต้องนับว่าผมกับหลวงพ่ออินเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันมาก ในช่วงนั้นหลวงพ่อประยูรท่านจะอาวุโสสูงสุด ท่านจะควบคุมในการก่อสร้าง แต่หลวงพ่ออินเนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกพระเรา เวลาจัดอะไรจัดกุฏิจัดอะไรต่ออะไรเนี่ยหลวงพ่ออินจะเป็นหัวหน้า แต่หลวงพ่ออินท่านก็มีจริตนิสัยอันหนึ่งที่ว่าสงเคราะห์หมู่เพื่อนดี เพราะฉะนั้นในขณะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหมู่เพื่อนยังให้ความเคารพในหลวงพ่ออินเยอะ เพราะฉะนั้นเราจึงอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความเคารพในหลวงพ่ออินในฐานะที่ว่าอาวุโสด้วย และในฐานะที่ว่าทำอะไรร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆหลวงพ่ออินก็จะเป็นหัวหน้าด้วย พวกเราจึงให้ความเคารพในหลวงพ่ออินเยอะในส่วนนี้ และหลวงพ่ออินเนี่ยก็จะมีน้ำจิตน้ำใจต่อหมู่เพื่อนด้วย เป็นที่ยอมรับของหมู่เพื่อนในการอยู่ร่วมกัน
หลวงพ่อได้อยู่ศึกษากับหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาด รวมเป็นเวลากว่า 13 ปี
พระที่ท่านพูดตะกี้นี้ พระองค์นี้เป็นพระ ชั้นธรรมเลยนะ ชื่อธรรมอินนี่อยู่วัดนาคำน้อย เวลา หลวงตาถามว่าพระมาจำนวนเท่าไหร่ ได้ลงทะเบียน
แล้วหลวงพ่อไปไหนต่อคะ
ในปีพุทธศักราช 2523 ท่านได้ออกธุดงค์มายังบริเวณเขตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีอีกครั้ง และเล็งเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สัปปายะ เหมาะสำหรับการปฏิบัติภาวนา ท่านตั้งใจจะจำพรรษาและปักหลักที่นี่ตามคำเชิญชวนของชาวบ้าน หลวงพ่อจึงได้ร่วมกับศรัทธาญาติโยมในท้องที่หมู่บ้านนาคำน้อย ร่วมก่อตั้งวัดป่านาคำน้อยขึ้น โดยชาวบ้านได้รวบรวมปัจจัยเพื่อซื้อที่ดินเพิ่มเติมสำหรับปลูกสร้างวัด และได้ญาติโยมมาช่วยกันคนละไม้คนละมือในการก่อสร้างวัดขึ้นมาจนสำเร็จ
พอก็เลยฟังข่าวว่าท่านอาจารย์อินดอกบันตาแล้วท่านจะไปยังไงอยู่ยังไง ได้ยินว่าจะมาอยู่นาคำน้อย ต่อมาก็ได้ยินข่าวอาจารย์นิพนธ์ท่านอาจารย์อินทร์กำลังสร้างวัดตรงนี้แหละนาคำน้อยนี่กระต๊อบ 5-6 หลัง มีน้ำบ่อมีอะไร พอท่านอาจารย์อินมาอยู่ก็ประหนึ่งว่าผมก็เป็นลักษณะมือขวาเนาะ มือขวาเรื่องข้อวัดปฏิบัติเรื่องการงานอะไรหาไม้สะสมไว้ไหมเพื่อจะก่อสร้างอะไร ท่านอยากไล่อะไรท่านสั่งอะไรก็ ประหนึ่งว่าเป็นมือขวาได้ว่างั้นนะ ตอนนี้ก็พอท่านวางแผนที่จะ ทำศาลา มีศาลาไม้ไผ่แล้วแต่ก่อนศาลาไม้ไผ่พื้นไม้ไผ่ ฝาไม้ไผ่มุงหญ้าเนี่ย นาคำน้อยแต่ก่อน ไม่ใช่จะไม่มีอุปสรรคในการทำอะไรมีอุปสรรคเท่านั้นแต่ว่ามันก็ผ่านได้ด้วยเดชะของบุญครูบาอาจารย์บุญของพระพุทธศาสนาก็ผ่านไปได้ ถ้าไม่ใช่ท่านเนี่ยโอ้ยากวัดป่านาคำน้อยบ้านเพิ่มโพก่อนเนี่ย
องค์หลวงตาพระมหาบัวได้เมตตาตั้งชื่อวัดให้ว่า วัดอุดมมงคลวนาราม หลวงตาได้เมตตาสอนหลวงพ่อในการบริหารจัดการไว้ว่า เราไม่ได้บวชมาเพื่อหวังเงินทอง เพื่อความโลภ เมื่อได้ปัจจัยมาโดยธรรม เราก็จะใช้โดยธรรม ใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่มีมลทิน จะใช้อะไรต้องคิดให้ดีเสียก่อน
ปวารณาไว้ตั้งแต่ท่านออกวัดนะตั้งแต่ปี25เนี่ย ท่านก็ได้เคยขออย่างเดียวคือขอแท้งน้ำ ที่อยู่ข้างศาลาลูกแรกของท่านนะไม่มีน้ำกินเลยแล้วก็ไม่มีเงินจะซื้อน้ำขวดถังนั้นนะราคา 3,000 ก็ขอบิณฑบาตไปอย่างเดียวที่ท่านเคยขอตั้งที่ปวารณามาเยอะแยะ ก็พูดกับคุณแม่บอก ท่านเป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง นะอะไรถวายไปเนี่ยไม่ตกหล่นไม่เสียหายไม่อะไรเลยนะจะทำบุญอะไรเนี่ยไม่ต้องคิดเลยเพราะรู้ว่าบริสุทธิ์เงินเราก็บริสุทธิ์แล้วท่านไปท่านก็บริสุทธิ์เพราะนั้น ด้วยความเต็มอกเต็มใจที่จะทำบุญกับท่าน
หลวงพ่อได้ให้การสงเคราะห์ อนุเคราะห์ สร้างประโยชน์แก่ชุมชน การตอบแทนคุณแผ่นดินเสมอมา จนได้รับรางวัลและโล่เชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย รวมถึงได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ถึง 3 ใบ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ พระราชาคณะชั้นราช พระราชภาวนาวชิรากร นอกจากนี้ท่านยังให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมากเช่นกัน ด้วยการให้ทุนสนับสนุนการศึกษา การสร้างอาคารเรียน สร้างโรงอาหาร สร้างโดม รวมถึงการมอบอุปกรณ์การเรียนมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
หลวงพ่อได้มีความเมตตาต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านเป็นประธานในการทอดผ้าป่าที่ให้น้องกองละพันทุกปี เราก็ได้เงินจำนวนนี้มาจัดสรรทุนให้นักศึกษาจำนวนมาก นับว่าเป็นสิ่งที่หลวงพ่อได้ให้ความเมตตากับลูกหลานของประชาชนที่จำเป็นต้องรับการช่วยเหลือ จึงเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นซาบซึ้งในพระคุณที่หลวงพ่อมีให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นและให้กับบุตรหลานของพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศที่ได้ทุนนี้ด้วยครับ
ตอนที่รับรู้รับทราบว่าเข้าในคณะแพทย์ได้ก็กังวลครับว่าจะไม่มีเงินจ่ายเพราะว่ามีรายจ่ายในบ้านเยอะมากอยู่แล้วพ่อรู้เลยว่า มีจ่ายได้แค่เทอมแรกเทอมเดียวบวกกับได้ยินทางคณะเนี่ยเขาบอกว่ามีการให้ทุนพอได้เงินมาเนี่ยพ่อแม่ก็ดีใจมากๆครับว่า ไม่ต้องไปแบบไปเป็นหนี้ยืมสินแล้วคือทุนนี้คือทุนแห่งการศึกษาและการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอยู่แล้วครับการที่ทางทุนนี้ได้มอบให้แก่การศึกษาเนี่ยเด็กที่ได้จบจากการศึกษาเนี่ยก็จะช่วยพัฒนาประเทศชาติต่อไปได้ครับ
สำหรับผู้ที่มอบโอกาสให้นะคะอย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณอย่างมากค่ะที่ทำให้ชีวิตของหนูเนี่ยได้มาอยู่ในจุดนี้ได้รับการศึกษาที่ดีและคาดว่าหนูจะมีอนาคตที่ดีจากโอกาสที่ได้รับด้วยค่ะและเมื่อหนูโตขึ้นไปหรือมีศักยภาพชีวิตของตัวเองที่ดีเพิ่มมากขึ้นหนูเชื่อว่าตัวเองจะเป็นผู้มอบโอกาสเหมือนที่ท่านได้มอบโอกาสให้หนูเช่นกันค่ะ
หลวงพ่ออินทวายมีความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณของท่านเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้ดำเนินการจัดสร้างอนุสรณ์สถานต่างๆมากมาย เจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ หนึ่งในลูกศิษย์ดั้งเดิมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมคำสอน ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่มีพระคุณต่อหลวงพ่ออย่างหาที่สุดมิได้ เขมปัตตเจดีย์หลวงปู่ล่าเขมปัตโต ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุ อัฐบริขาร และประวัติของหลวงปู่ล่าเขมปัตโต ที่เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์รูปแรก ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ต่างๆให้แก่หลวงพ่อ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน อนุสรณ์สถานแห่งการระลึกถึงพระคุณขององค์หลวงตาพระมหาบัว จัดแสดงประวัติและผลงานการสงเคราะห์โลก พร้อมทั้งเผยแผ่พระธรรมคำสอนของท่าน และพุทธสถานสำคัญแห่งใหม่ที่จะถือกำเนิดขึ้น คือพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดป่านาคำน้อย พิพิธภัณฑ์แห่งการตื่นรู้ตามรอยชีวิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งได้รวบรวมพระธรรมและคำสอนไว้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแผ่แนวทางปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ให้ดำรงอยู่อย่างถูกต้อง สร้างประโยชน์และสันติสุขแก่พุทธศาสนิกชนสืบไป
นี่แหละอย่างพวกลูกหลานได้เห็นนี่แหละ หลวงพ่อไม่แต่ แนะนำสั่งสอนบอกว่าให้คิดดีทำดีพูดดีสิ่งที่มันเลวมันชั่วอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดให้ดูอยู่ด้วยกันด้วยความ รักสามัคคีซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็ให้มีศีลห้านั่นแหละ สำหรับฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้าหลวงพ่อก็เป็นผู้มีศีลให้มีวินัยให้มีศีลาจารวัตรให้ยึดแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นอย่างที่หลวงพ่อพาดำเนินนั่นแหละหลวงพ่อคิดว่าพาลูกพาหลานพาคณะศรัทธาญาติโยมดำเนินพาปฏิบัติมาหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อมั่นใจว่า หลวงพ่อเดินตามแนวแถวของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้ศึกษาได้ปฏิบัติมา
เพราะชีวิตของหลวงพ่อ ฝังไว้ในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ปี 2500 เป็นสามเณรไว้งั้นเลยสิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีสิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมต่อประเทศชาติต่อโลกแล้วก็ควรจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดส่วนอื่นหลวงพ่อไม่ได้คิดอะไรมากเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วลาภยศสรรเสริญสุขยศพระนี่พอแล้วงั้นเลย ยศพระอินทร์เนี่ยสันตุสโกนี่พอแล้วงั้นเลย